มีด้วยจริงๆที่บริษัทประกันภัยคิดจะเบี้ยวค่าซ่อม บริการรถ เรื่องนี้ มีเหตุการณ์มาเล่าให้ฟังว่า คดีที่บริษัทประกันภัยนั้น ได้คุ้มครอง ให้กับลูกค้าที่เกิดอุบัติเหตุเมื่อนำรถของลูกค้าไปซ่อมที่อู่ตามที่มีความสัมพันธ์ซึ่งกันและกัน เมื่อทางอู่นั้นได้ซ่อมรถให้กับ บริษัทประกันภัยของลูกค้าไปหลังจากนั้นทางอู่เรียกร้องเงินค่าซ่อมรถ ต่างๆนั้นบริษัทประกันภัยก็บ่ายเบี่ยง ปัดผ่อนเรื่อยมา จน ระยะเวลาผ่านไป2 ปีกว่าบริษัทประกันภัยก็ยังไม่จ่าย ทางอู่ซ่อมรถก็ได้ยื่นฟ้องบริษัทประกันภัยขอเรียกเงิน ค่าซ่อมรถค่าบริการต่างๆเป็นเงิน1 ล้านกว่าบาท เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นสิ่งที่ไม่น่าเชื่อนะครับ บริษัทประกันภัยสู้มาว่า เงินที่เรียกร้องมานั้นสูงเกินไปข้อที่2อายุความนั้นขาดแล้วตนเองจึงไม่ต้องชดใช้เงินให้แก่อู่ซ่อมรถ นะครับ เมื่อศาลพิจารณาคำฟ้องและคำให้การก็มีการสืบพยานต่อสู้กัน เมื่อฝ่ายโจทก์ ทนายของโจทก์เมื่อเห็นว่าจำเลยสู้มาในคำให้การว่า 1. ตัวเงินเรียกร้องนั้นสูงเกินไปเราก็ต้องยืนยันใบเสร็จแล้วก็อะไรทุกชิ้น ใบเสร็จค่าซ่อมรถค่าอะไร ยื่นให้ศาลให้หมดเพื่อให้เห็นว่าค่าซ่อมค่าบริการนั้น เป็นไปตามคำฟ้องจริงๆ ข้อที่2ฝ่ายจำเลยบริษัทประกันภัยนั้นสู้ว่า คดีนี้ขาดอายุความเพราะว่าฝ่ายโจทก์ ซึ่งเป็นอู่ซ่อมรถนั้นเรียกร้องค่าการงานที่ตนได้ทำหรือค่าวิชาชีพ นั้นเกิน2 ปีแล้วซึ่งมีอายุความ2 ปีเมื่อเราเป็น ผู้เสียหายในฝ่ายโจทก์นั้นเราก็ต้องมาดูว่าอายุความของเรานั้นมีเท่าไหร่กันแน่ เราก็เห็นว่าการงานของเราที่เราได้ซ่อม รถให้แก่จำเลยซึ่งเป็นรถของลูกค้า ซึ่งการที่เราได้ให้บริการนั้นเป็นการให้บริการในกิจการของฝ่ายบริษัท จำเลยโดยเฉพาะซึ่งเป็นกิจการของลูกหนี้ โดยเฉพาะเมื่อเป็นกิจการของลูกหนี้โดยเฉพาะข้อถ้าขอว่าไปเข้าวงเล็บ ไปเข้ามาตราที่ มีอายุความ5 ปีนะครับแล้วก็ในการ สืบพยานในการต่อสู้นั้นเราก็ต้องนำสืบ ให้เห็นว่าการที่เรามาซ่อมรถ มาดูแลรถให้กับ จำเลยหรือว่าลูกหนี้นั้น มันเป็นกิจการที่เราได้ มีปฏิสัมพันธ์ซึ่งกันและกันเราได้ติดต่อกัน ซึ่งเราทำให้แก่ จำเลยซึ่งเป็นลูกค้าโดยเฉพาะจึงมีอายุความ 5 ปีศาลก็ได้มีคำพิพากษาว่าในคดีดังกล่าวนั้น มีอายุความในการฟ้องร้องอายุความ 5 ปีไม่ใช่ 2 ปีและจำเลยจะต้องรับผิดตามคำฟ้องของโจทก์ นะครับเห็นไหมครับ เรื่องดังกล่าวนี้มันทำให้เราได้เห็นถึงเนื้อในของคนว่า อย่าไว้ใจทางอย่าวางใจ คนเดี๋ยวจะจนใจเอง แม้แต่บริษัทประกันภัยซึ่งมีความการติดต่อ มีการส่งลูกค้า กันมาตลอดกับอู่ซ่อมรถบริษัทประกันภัยยังคิดที่จะเบี้ยว ปฏิเสธการชำระเงิน การที่อู่ซ่อมรถนั้นได้ซ่อมรถของลูกค้าบริษัทประกันภัยยังคิดที่จะเบี้ยวยังคิดที่จะปฏิเสธการจ่ายเงินให้แก่ คู่ค้าของตน เป็นสิ่งที่ไม่น่าเชื่อและก็เกิดขึ้นจริงนะครับ และก็แนวทางการต่อสู้ของทนายนั้นนะครับต้องดูความละเอียดความรอบคอบเกี่ยวกับอายุความในการต่อสู้คดีเมื่อเราฟ้องแล้ว จำเลยสู้มายังไงเราก็ต้องเข้าไปดูเจาะลึกแล้วก็เราจะต้องนำสืบให้เห็นว่าของเรานั้นเป็นไปตามอายุความแบบนี้ไม่ใช่แบบที่จำเลยสู้มาของเราเป็นแบบตามที่โจทก์ฟ้อง เข้าข้อยกเว้นเข้าอายุความที่มีอายุความมากกว่า สิ่งที่จำเลยต่อสู้มานี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในวิชาชีพของทนายนะครับหากท่านมีปัญหา ท่านมีข้อสงสัยนะครับ รีบปรึกษาทนายความที่ท่านรู้จักนะท่านไม่รู้จักทนายคนใดโทรมาปรึกษาทนายณัฐยินดีให้คำปรึกษาทุกคนทุกเรื่องนะครับ หากท่านเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกดไลค์ช่วยกดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ
Let me take you far away. You'd like a holiday. Let me take you. Let me take you far away. You'd like a holiday. Let me take you. Let me take you far away. You'd like a holiday. Let me take you.